สวัสดีครับ ผมนนท์นะครับ วันนี้คุณก็อยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Modern Combat 3 นะฮะ โอเค มาก็ห่างหายกับเกม Shooting เกม Shooting First Person Shooting มาหลายหลายเดือนแล้วแหละ อาจจะเกือบปีแล้วก็ได้มั้ง ไม่รู้ไอ้กูช่างแม่งอ่ะ ก็เจอ ผมไปโหลดมาไม่ใช่โหลดมาหรอก ผมโหลดมา ผมซื้อมานะ ซื้อมาจาก Play Store นั่นแหละ เป็นเกม Modern Combat แนว First Person Shooting และอย่างมันให้อารมณ์เหมือน Call of Duty Modern Warfare มากเลยนะ ผมก็เลยซื้อมา และอีกอย่างหนึ่งผมก็เล่นไปแล้วนะ ดูจากเงินก็รู้ 33,740 บาท <laughs> ก็เล่นมาเยอะนะ มาเข้าเกมเลย มันมีโหมดออนไลน์มี ผมว่าเกมเนี้ยมันเก่ามากแล้วตั้งแต่ปี 2011 เป็นเกมเก่า แต่ว่าภาพสวยมาก ภาพสวยยิ่งกว่ายุคนี้อีกอะ แล้วมาเลยกันเลย มันก็นะไอโหมดออนไลน์นี่หลายๆหลายๆคนอาจจะไม่ค่อยเล่นกันแล้วล่ะ มา New Game ครับ ผมก็เล่นไปแล้วทีหนึ่งอะเล่นจบแล้ว มา New Game มีระดับให้เลือกครับ Easy Normal หรือ Hard <laughs> กู Hard สิครับ <laughs> กูเล่น Hard แล้วมันก็จะได้ปลดล็อกไอ้โหมดที่ยากกว่านั้นตั้งเยอะ
The Korean,
ถ้าหาก cutscene มันเล็กหน่อยก็ขออภัยด้วยนะฮะ คือผมเกมเนี้ยมันปรับให้ที่จริง cutscene มันต้องกว้างนะ แต่ไม่รู้โทรศัพท์ผมเป็นอะไร
In addition to being at
ภาพมันต้องกว้าง แต่นี่มันหน้าจอมันเล็กอะ
all three nations, this
คงลดระดับคงล
group has also declared war on the United States.
ด การ lag มั้ง
They've collapsed our communications grid,
แน่นอนเนื้อเรื่องมันก็ที่จริงผมน่าจะเล่นตั้งภาคหนึ่งก่อนนะ
taken our satellites offline, and deployed WMDs in several American cities.
แต่ภาคหนึ่งมันเก่ามากแล้วตั้งแต่ ปี
Our nation's entire defense apparatus has been castrated, and there are enemy troops on our soil.
2008 อ่ะปี 2008 แล้วภาคสอง นี่ มันออกปี 2010 แล้วภาคสามนี่ก็
Before the military network went down, we intercepted KPR chatter that can help us identify their next target.
คือ ที่ผมเล่นอยู่เนี่ยคือ มันออกปี 2011 ภาคสี่ออก ปี
Get to the NSA building and recover the hard drive with that intel.
2015 แล้วภาค ห้านี่ออกปี 2016 หรือ10 17 นี่แหละ มันเรียงระดับเลยครับ ผมขอว่ามันเป็นเกม First Person Shooting บนมือถือที่ว่ามันยาวนานที่สุดแล้วนะ ตั้งแต่ภาคหนึ่งจนถึงภาคห้าและภาคหกนี่มันออกไปทางออนไลน์สุดๆเลยอะ เป็น เกมแนวออนไลน์เลย
Corporal James Walker and Anvil 1 are deployed in Los Angeles via helo insertion.
โอเค ภารกิจที่หนึ่งครับ
The team is ordered to infiltrate the National Security Agency building,
ซึ่งแน่นอน ผมเล่นมา แล้วมันมีอยู่ประมาณ 13 ภารกิจนะฉะนั้นผมก็จะเล่น
neutralize all hostiles, secure valuable intel, and then move towards the extraction point.
เล่น หนึ่งภารกิจต่อหนึ่ง คลิป ยาวไปเลยครับ และอีกอย่างมันก็จะมีถ้าเราเล่นจบไปแล้ว save หนึ่งมันก็จะ save ไปเรื่อย save เกมภารกิจหนึ่งมันจะ save ประมาณ3ทีหรือ2ทีเนี่ย อาจจะโหลดนานหน่อยก็ขออภัยด้วยนะ โทรศัพท์ผมก็อย่างนี้แหละ ได้มาไงมันก็พอๆกับเครื่องเก่าผมนี่แหละ ถึงผมจะได้มาแล้ว นานจังวะ <laughs> มันคล้ายๆมันไม่เหมือนกับเกม Battle ไอ้นะ Battle in Arm 2 นะ เหมือนที่ผมเคยทำไปนะ ซึ่งขอว่าเกม Battle in Arm 2 กับเกม Modern Combat เนี่ย ก็ค่ายเดียวกันเนี่ยที่เขาสร้างนะ แต่ค่ายนั้นนะเขาจะเน้นที่เกม Modern Combat มากกว่า เพราะว่ามันหลายภาคอะแต่ที่ผมเล่นไปมันมีแค่2ภาคนะ โอเค วันที่1ในภาคนี้เราจะได้รับบทเป็นพลทหารวอลเกอร์ครับ ดูสิท่านผู้ชม นี่เกมปี 2011 นะ สวยขนาดไหนคิดดู
Why is the hard drive encrypted?
มี lag หน่อยก็ขอไปด้วยนะฮะ
Automatic security protocol.
ดูสมัยนั้นอ่ะ เขาบอกว่าเกมภาคนี้สวยสุดแล้ว
Get it to the analyst. Then they
เราตอนนี้เราก็อยู่ในเฮลิคอปเตอร์นะ
Any word on the rest of the
ไหนดูซิเล่นโหมดยากแล้วมันจะยากแค่ไหนกันเชียว
Word is we lost contact with
เกมนี้ไม่มีอะไรมากครับ ไม่ซีเรียสก็แค่ยิงยิงผ่านๆไป
Someone said
โอเค แล้วก็อยู่ในเมืองครับ ก็คือภาคเนี้ยมันเป็นสงครามระหว่างเกาหลี ผมไม่รู้เกาหลีเหนือหรือเกาหลีใต้นะ แต่ผมก็เป็นเกาหลีเหนือ ก็คือสงครามเกาหลีเหนือกับทหารอเมริกานะ เกาหลีกับอเมริกาสู้กัน และเกาหลีนี่มันมีบางอย่างก็คือมันจะมีแผนบางอย่าง คือมันจะปล่อยหัวรบนิวเคลียร์เพื่อถล่มโลกนะ ซึ่งเราก็ต้องหยุดมันให้ได้ ตั้ง 13 ภารกิจจะผ่านได้แล้ว โอเค พวกเกาหลีมา เล็ง ภาคนี้ไม่ต้องเป็นห่วงครับ ว่าจะเล็งไม่โดนหรือไม่โดน มันเล็งให้เองอัตโนมัติครับ มา ไม่โดนสิท่าโอเค reload เอาค้าง โอ้ โหลดโหลดครับ โหลดฉากโหลด หน้าไงเฮลิคอปเตอร์ ไอ้ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ถ้าขึ้นไปสี่เราก็ต้องยิงตรงนั้นเลย เอา RPG ยิงใส่ โอ้โห เกือบแล้ว โอเค วอลเกอร์จัดการ ยิงถัง เรียบร้อย ตายหาหมด พร้อมทั้งเฮลิคอปเตอร์มัน <laughs> เข้ามาดิครับ ที่จริงเราจะข้าม cutscene ได้ฮะ แต่ไม่กว่าให้ท่านผู้ชมได้ดูไปเรื่อยๆนี่แหละ โอเคเพื่อน เรามาถึงตรงนี้แล้ว หย่อนเชือกลงไป เอาละ โอเค มึงสองคนลงไปก่อนเลย แล้วกูจะตามไป เราก็จะตามไปครับ เราเป็นพลทหารวอลเกอร์ โอเค มา จับเชือก เกี่ยวให้แน่นๆ โอเค quick time event ไหลลงมา ลงจากเฮลิคอปเตอร์มา เตรียมพร้อมบวก reload กระสุนเรียบร้อย วิธีการเดินผมรู้แล้วครับ มา let's go อ๋อ นั่นฮอเราเชื่อเป็นฮอพวกมัน เฮ้ย โอ้ยศัตรูศัตรูเอาไม่ทัน เฮ้ย มึงแย่ง kill กูไอ้สัตว์ ไม่แฟร์เลยอ่ะ เราก็สามารถเก็บปืนได้แล้ว โอเค มีอะไรบ้าง Desert Eagle เหยี่ยวทะเลทรายหนึ่งกระบอก กับปืน SCAR ติด scope ไป scope 4ป่าวะ ไม่รู้สิ เออไว้กัน ผมจะไม่เก็บปืนอะไรทั้งนั้น ผมไม่เก็บปืนจากศัตรูผมเป็นพวกรักชาติต้องปืนของประเทศของเราเท่านั้น มาเฮ้ยศัตรูหนึ่ง
We'll take Overwatch.
โอเค สวยงาม หัวแตก เฮ้ยท่านผู้ชม มีเลือดติดกระแพงด้วย เอาเวลาเอาล่ะ สมัยนั้นน่ะ เอาดิ ยังมีเลือดติดกระแพงด้วยว่ะ อีกอย่างไอ้ระบบการตายของ AI นี่ก็เนียนไปกับฉากเลยนะ ถ้ามันติดกับกำแพงติดกับโต๊ะนี่มันก็จะตายคา มันก็จะตายพิงเลยนะ มันไม่เหมือนเกมอื่นที่ตัวละครทะลุกำแพงล่องหนแน่ เอาดิ
If you can't pull the drive, then just download the data.
โอเคเคลียร์ reload สวยงาม ตรงนี้ล่ะ โอเค เคลียร์ ศูนย์เล็งสวยงาม โอเคครับ เจาะข้อมูลกัน สายเสียบแฟลชไดรฟ์เจาะข้อมูล มันไม่มีแผนอะไรมั่ง เจาะข้อมูล เยี่ยม โอเค ต้องใช้เวลาดาวน์โหลด คุ้มกันด้วย จังหวะนี้สวยงาม เอาดิ เล็ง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 เอาตรงไหนวะ เอาไอ้พลาดพลาดพลาดเอาดิน่าไงไหมท่านผู้ชม เอาตัวหาย จังหวะนี้แหละ เอาตรงไหนวะ โอ้ยสองตัว เคลียร์ เคลียร์ โอ้โห มึงยังไม่ตาย ถึกเหลือเกิน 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 reload ดาวน์โหลดใกล้เสร็จแล้ว ดาวน์โหลดใกล้เสร็จแล้ว โอ้โห อยู่ใกล้ตีนกูนี่เอง ตาย ตาย เมื่อกี้ slow โอเค เคลียร์ เอาไปได้เก็บออก ดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อย เอาออกมา วอลเกอร์ตามไปแล้ว ฉันกำลังตามไป
Captain Turner, this is
โลซี่นี่ Desert Eagle มันจะแรงขนาดไหน มา ตามไปเลยครับ กดวิ่งไป กดวิ่งค้าง เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวตามเพื่อน ตามเพื่อนเลย ตามเพื่อน โอ้ย เหนื่อยง่ายท่านผู้ชม เหนื่อยง่าย มา อย่าค้างสิ โอเค ไปตามเพื่อนกัน เฮ้ย อะไร โอ้ย RPG เว้ย เพื่อน ชิบหายแล้ว ฮอเราตก โอ้โอ้เพื่อน เอาแล้วไง โอเค วอลเกอร์ ตามไป เราตามไปที่จุดหมายมันไปครับ สไลด์ร้อน เย้ ลงมาข้างล่างครับ เราต้องตามที่ลูกศรเขาบอกครับ มาโอเค เอ้ยศัตรูจังหวะนี้แหละ มันสอนให้เรา stealth ก็ stealth กูไม่ stealth แล้ว เอ้ย เดี๋ยว โอเค กูเข้าใจแล้วว่ายากมันเป็นไง ความยากมันเป็นอย่างนี้เองตายไวชิบหาย ไม่ว่ากระบอกไม่ว่าปืนไหนกระบอกไหนเหอะ โอเค จังหวะนี้แหละ แทงคอสวยงาม อีกตัวหนึ่งไม่รู้เรื่อง อีกตัวหนึ่งไม่รู้เรื่องเอาสิ เอาดิ เอาดิ ตายตาย <laughs> โอเค เมื่อกี้ขออภัยด้วย ผมประมาทเกินไป เล่นโหมดยาก ผมลืมไปว่าผมเล่นโหมดยาก อย่าประมาทเด็ดขาด มันยากก็จริงแต่เราตายง่ายสุดๆเลย ลงมา สไลด์เชือก ลงลิฟต์ โอเค ลงมา เจอศัตรูเล็ง ยิง สวยงาม เพื่อนอยู่ข้างล่างครับ เพื่อนเราฐานอยู่ข้างล่าง โอเค สวย let's go reload เปลี่ยนซอง เปลี่ยนซองศัตรูหนึ่ง จัดการ ยิงยิงยิง สกาหาอะไรวะ บรรจุกระสุนได้แค่20นัด บ้าปะเนี่ย ปกติมันต้อง25หรือไม่ก็30มันแบบเอาวลาสมากอะโอ้ย ยิง ไอ้ตรงไหนตรงไหน เอ้ย ตรงนี้ ยิงยิงยิงเอาเฮ้ย โอ้โห เอ้ย เดี๋ยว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 โอ้โห มึงเล่นขนาดนี้ มึงเล่นขนาดนี้ใช่ไหม ได้ได้ได้กูก้มลงก่อนแล้ว เอาลูกน้อยหนาไปแดก แตกหนึ่งหายไปสองตัว จังหวะนี้แตกหนึ่ง แตกสองแตกสามสวย reload จังหวะนี้ โอเค โอ้โห หัวแตก motherfucker โอเค ตรงไหนเอ่ย ตรงไหน ตรงไหน มึงใช่ไหม reload เหลือนัดหนึ่ง reload อะไรอะไรอะไรของมึง อะไรหัวแตกไป โอเค ไม่มีแล้วใช่ไหม โอเค ตามทหารคนนี้ไปครับ เพื่อนในทีมเราตายก็ต้องตามทีมอื่นไปครับ ดีแล้วเรามาเชื่อมต่อกันน่ะ ไม่ใช่เชื่อมต่อไอโอเค เปิดประตู โอเค เพื่อนเปิดแล้ว มา เอา cutscene อะไรวะ เฮ้ย เอาเฮ้ย เฮ้ย เพื่อนตึกถล่ม โอ้ยทับ โอ้ย เพื่อนรอด เอาเล่าเล่าเอาเล่าโอ้ย ภาพดับ เราตายแล้วเหรอ เฮ้ย เราตายแล้วเหรอวะ ฮัลโหล อ๋อ โหลดฉาก จบไปแล้วครึ่งหนึ่งครับ ยังเหลืออีกครึ่งหนึ่ง มันก็จะโหลดฉากแบบนี้แหละ แต่เราอยู่ในภารกิจหนึ่งอยู่นะ ไม่ใช่ว่าเริ่มภารกิจสองภารกิจสาม โหลดฉากเนี้ยมันก็เริ่มอยู่แค่ภารกิจหนึ่งอยู่เนี่ย คือมันกว้างมากอ่ะ คือฉากมันกว้างใหญ่ เร็วเข้าซี่กูรออยู่นะ คลิปนานนะ ถ้าหากใครยังติดตาม Resident Evil 3 Nemesis อยู่นะ ซึ่งผมกำลังทำอยู่นะ แต่ว่าผมก็จะเล่นเกม Modern Combat ไปเรื่อยนะ เล่น Modern Combat 3 Resident Evil ภาค 3 Nemesis ก็เล่นเทียบคู่กับเคียงคู่ไปเลยนะ ทั้ง 2 เกมเนี่ยเล่นเคียงคู่ไปเลย แล้วแต่ว่าผมจะลงแล้วแต่ว่าผมจะลงเกมไหนก่อน Nemesis ลงไปเกมหนึ่ง Modern Combat ลงไปเกมหนึ่งอะ Walker Walker อยู่ไหน โดนทับอยู่เพื่อน โอ้โห แน่โดนท่านผู้ชม ทั้ง cutscene ทั้งภาพ ถ้าดูนี่ผมไม่เชื่อเลยนะว่ามันเป็นเกมปี 2011 อ่ะ โอ้โห โดนทับ มีการกระตุกบ้างก็ขออภัยด้วยนะ ภาพสวยเกิน อันนี้ผมไม่ปรับอะไรเลยนะ ก็คือเกมมันปรับให้เอง โอเค Quick Time Event สไลด์ โอเค คานออกมา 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 อึ๊บ เจอเพื่อน เจอเพื่อน โอเค วอลเกอร์ ดีใจที่มึงรอดเว้ย โอเค แต่เราก็ต้องมีงานทำต่อครับ เรามีงานที่เราต้องทำต่อ let's go ตามไปครับ ตามไป โอ้ย สไลด์ โอ้โหผมกดจะหมอบเสือกสไลด์ เกือบแล้ว โอเค เพื่อนเราตายเลย ในบทยากต้อง save ตัวเองไหมครับ ต้อง save ชีวิตไว้ save ชีวิต โอเค แตกหนึ่ง โอเค หัวแตกไป พวกทหารเกาหลี ไอ้พวกเกาหลี สวยงาม เอ้ยเอ้ย แตกหนึ่ง แตกสอง อะไรวะ โอเค สวย reload โอ้ย แตก จากการ เซตหนึ่ง reload สวย สตูสตูสตูโอ้โห ถ้าเล็งแบบไม่นะ ถ้าเรายิงแบบไม่เล็งอ่ะ กระสุนมันจะกระสุนไม่เกาะกลุ่มเลย โอเค เซตหนึ่ง เซตสอง reload เจออีกตัวหนึ่ง ไม่ต้องเล็งแล้ว เนี่ยดู เนี่ย AI มันมีปฏิสัมพันธ์หมดเลยอะถ้ามันอยู่ใกล้กับจุดไหนมันก็จะพิงเลยดูท่านผู้ชม เอาดิ เกมสมัยเก่าอย่าไอ้นะ อย่าชะล่าใจ เขาก็เก็บรายละเอียดดีครับ โอ้ยศัตรูสไลด์ เอ้ย โอเคหมอบ ศัตรูหนึ่ง สองสะใจเว้ย เอาดิ โอเคอีกตัวนึงอยู่ไหน เอาค้างค้างค้าง โอ้ตัวนี้อยู่หลังใช่ไหมอยู่ข้างหลังใช่ไหม เอาตายแล้วนี่ กูจะไปดูมันทำไมวะ เหลือกระสุนมีเยอะครับมันก็มีเยอะพอๆกับเกม Call of Duty Modern Warfare นะฮะ เพื่อนเราอุ้ยโอ้โหเฮีย กูเพิ่งมาถึงเพื่อนกูตายไปแล้วตัวหนึ่ง เอา มึงทำอะไรมึงทำอะไรเพื่อนกูฮะ เอาดิ เอาดิหัวแตกไป reload โอเคเพื่อไอ ผู้นำเราอยู่ฝั่งนู้นครับ โอเค เซตหนึ่ง เซตสอง โอเค สวย มึงไม่ลุกขึ้นมาใช่ไหมโอเคสวย สกาก็ชอบนะ เมื่อคิดไปคิดมาผมยังไม่ลองที่เซอร์เกิลเลยมา โอ้โหยิงยากโอ้โหว้าวว้าวทุกนัดเลยไอ้เหี้ยเฮ้ย มากูขอจังหวะนี้ แตกหนึ่งอุ้ยนัดเดียวตายโอ้โห สมแล้วที่เป็นฉายาว่าเหยี่ยวทะเลทราย อสรพิษสีเงิน สุดยอด สไลด์ โอเคจังหวะนี้ แตกหนึ่งแตกสองโอ้ยไอ้ตายเหอะโอ้โหเล็งแบบยิงแบบไม่เล็งก็ยังได้อยู่โอเคสวย เอาดิ ศัตรูอยู่ไหนศัตรูอยู่ไหน เอาดิมึงยิงมึงเล็งอะไรมึงเล็งครับพี่โอ้ยเอ้ยข้างบนแตกหนึ่ง ข้างบนแตกหนึ่งเหมือนกันโอเค เอาดิ เฮ้ยผมเริ่มติดใจละเอาดิเอาดิ ยิงแบบไม่เล็งยิงแบบไม่เล็งก็ยังโดนเอาดิเอาดิ ตัวแดงอยู่ตรงนี้สังเกตเรดาร์ไหมครับ โอเคสวย reload เอ้ยฮ่าฮ่าฮ่า อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง แตกสวย reload โอเค เกมนี้มันอีกอย่างมันก็มีระบบอย่างนึงก็คือมัน ก็คือศัตรูมันก็จะโผล่มาเรื่อยๆนะถ้าหากเราไม่ดันไป มันถอดแบบมาจาก Call of Duty ชัดๆเลยอ่ะ คือระหว่างยิงนี่เราก็ต้องพยายามดันมันไปด้วยนะฮะก็คือถ้าเราไม่ดันไปข้างหน้านี่ศัตรูมันก็จะโผล่มาเรื่อยๆนะ <coughs> โอเค มาเฮ้ยศัตรู วิ่งไป โอ้เพื่อนเราบาดเจ็บอยู่สไลด์ หลบไว้โอเค ศัตรูจัดการเคลียร์ก่อน ข้างหน้ามีรถถังครับโอ้ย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 โอเคเสร็จไป
We might make it.
ข้างหน้าสวยข้างนี้สวย ด้านขวา ด้านขวายิงยิงยิงสวย reload เสร็จไปมา โอเคนอน มีรถถังอยู่ครับ โอเคเขาบอกให้เราไปเก็บ RPG วิ่ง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  วิ่งไปสไลด์โอเค โอ้ยโอ้ยข้างหน้าข้างหน้าเอ้ยเกือบแล้ว reload สวย พยายามอย่าไม่ตาย พยายามไม่ให้ตาย พยายามไม่ให้ตาย โอเค มา เก็บจรวด RPG มาแล้ว เขาให้เรายิงขาสะพานครับ เล็ง ยิง โอเค ยิงแบบไม่ต้องเล็งก็ได้วะ โอเค พังไปแล้วครึ่งหนึ่งครับ ยิง เดี๋ยวยิงช่วยเพื่อนก่อน อ้าวพลาด เพื่อน โอ้โห สวยงาม จังหวะนี้ เอาดิ กูจะยิงทำไมวะ โอเค เล็งไปที่ขาสะพาน ยิง สวย โอ้โห จังหวะนี้สโล โอ้โห ทับทั้งคน ทับทั้งรถถัง เรียบร้อย ไม่ต้องเสียแรงด้วย โอเค วอลเกอร์ไปได้ reload ครับ จรวดมีไหม มีติดตัวมาเปล่า คงไม่มีนะ มันแค่ spawn ที่เราใช้เฉย ไม่มี โอเค reload let's go ไปไปไป ตามจ่าคนใหม่ไปครับ ผมไม่รู้จ่าหรือเป็นเพื่อนนะ โอเค มา จุดตรงนี้แหละ ค้าง อ๋อ โอเค save ครับ เป็นการ save Modern Combat 3 ถือว่าสนุกดีนะสะใจดี ภาคนี้ มันให้อารมณ์เหมือนเกม Call of Duty Modern Warfare ภาคแรกมากเลยอะ แค่แบบว่ามันออกอารมณ์แบบสงครามกลางเมืองไงนะ เนื้อเรื่องมันก็น่าสนใจนะ แต่ผมแปลไม่ออกเข้าใจไหมผมฟังภาษาอังกฤษไม่ออกอะมา save ช้ามาก <laughs> โทรศัพท์ผมก็ต้องเข้าใจดีถ้าหากดูคลิปอยู่แล้วสังเกตดูมันค้างมันกระตุกอะไรบ้างก็ขออภัยด้วยนะ ภาพสวยจัด เกมปี 2011 ภาพสวยจัดอะมันเป็นเกี่ยวว่าเป็นเกมที่บอกว่ามันสวยเกินในยุคนั้นนะ โอ้ สุดยอดมาก มันก็มีการกระตกมีนะ มีตกอยู่บ้างฮะ แต่ AI ฉลาดนะ AI ทั้ง NPC ทั้งไอ้มันมีปฏิสัมพันธ์ในสิ่งแวดล้อมหรือสิ่งของเต็มไปหมดเลยอะ แต่ว่าระบบ แต่ว่า ระบบฟิสิกส์นี่ระบบฟิสิกส์ในเกมแทบไม่มีเลยนะ ถ้าระเบิดมันก็ระเบิดอย่างนั้นนะรถไม่ระเบิดเลย มันก็ยิถ้าจะมีมันก็จะมีแค่ตรง มันก็จะมีแค่ตามสคริปต์แค่นั้นนะ โอเค ตามไป กระสุนเรามีเยอะอยู่ครับ ที่จริงระหว่างยิงมันเราก็สามารถเก็บกระสุนจากศัตรูได้ฮะ แต่ว่ากระสุนที่เราเก็บนี่เราต้องดูก่อน เพื่อนเดินรออะไรเอาเฮ้ย โอ้วิ่งวิ่งวิ่งลบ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  หอศัตรูอ้ายเอ้ย โอ้ ปูนปูนลบลบ วิทามินเว้นลบ โอ้ เกือบแล้ว วอลเกอร์ เป็นไงบ้าง โอ้กูไม่เป็นไรหรอก มึงเป็นไรไหม มึงเทพจริง โอเค let's go ไป โอเคเฮ้ย อ้าวเจอปืนเทพ ภาคนี้นะ เกมนี้ถ้าใครเจอ AK นะถือว่าโชคดีอย่างแรงเลย AK คืออาวุธที่ร้ายกาจที่สุดแล้วถึงแม้ว่ากระสุนมันจะดีแต่ว่า พละ เกมขอดูแล้วกันแตกหนึ่งเอาดิ หัวแตกไป ตายไว reload แม่ ไอแอนิเมชัน reload ปืนนี่ มันคล้ายกับเกม Call of Duty เลยอะเกือบนะมันเกือบหมดเลย โอเคกระสุน SCAR เก็บมา คือไอ้นะขอบอกง่ายๆนะไม่ว่าจะถ้าเป็นปืนไรเฟิลจู่โจมหรือว่า Assault Rifle จู่โจมนะมันจะใช้กระสุน AK อย่างเดียวเลยนะถ้าหากนั้นก็คือบอกง่ายก็คือถ้าคุณ เจอศัตรูหรือว่ายิงศัตรูไปถ้าปืนตกอ่ะแล้วเป็นอาวุธที่ใช้กระสุนเดียวกันกับไอ้กระบอกที่คุณใช้อ่ะไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหน ก็เก็บได้เลยนะเอาศัตรูยิง เคลียร์ เคลียร์ ไอ้ เล็ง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 สวย reload โอ้ยมึงเห็นกูแล้วไอ้ห่ากูจะอ้อม มึงอย่า เสือก กูจะอ้อมมึงก็เหมือนกันอย่าเสือกกูจะอ้อมหลังมึงพวกมึง reload โอเคจังหวะนี้ปาระเบิดเข้าไปเอาลูกเล็กนาไปแดก แตกเรียบร้อย ศัตรูตายเรียบร้อยครับเดินระเบิดผมเอง <laughs> มา ออกมาตรงนี้ครับ ที่จริงเนื้อเรื่องต้องให้เพื่อนเรานำหน้าแต่เรานำหน้าอยู่เรื่อยเลย โอเค มาเช็คกระสุนนี้เรียบร้อยครับ
Kilo 5, this is Anvil 1.
ว้าวโอเค
Extraction.
ตอนนี้กำลังเรียกหน่วยครับ
Pin down at the theater.
เอาง่ายๆก็คือตอนเนี้ย พวกของเรารวมทั้งตัวละครเอกของเราเนี่ยนะติดอยู่ในเมือง ไม่สามารถหนีไปไหนได้ที่จริงภารกิจเราก็แค่นะเข้ามานะเข้ามารูดข้อมูลก็คือเราอะรูดข้อมูลเสร็จรูดข้อมูลแล้วก็หาข้อมูลแผนการของพวกมันนะของพวกเกาหลีให้ได้นะซึ่งเราก็ทำเรียบร้อยแล้วแต่มันเกิดปัญหาอย่างนี้ก็คือ
Breach and clear.
เราหนีไม่ได้ ติดอยู่กลางวงล้อมในเมืองโอเคไหมเราเปิดประตูอุ้ยเอาสปอนโอเคสโลเอา เพื่อนตายโอ้โหเปิดมาก็ชิบหายสไลด์สไลด์ โอเค ศัตรูบนอาคารยิง ข้างล่างข้างๆสวย โอเคโอ้โหมันถือปืน มันมีปืนกล
We need to flank that
โอเคบนอาคารเจ็ดเรียบร้อยวอลเกอร์ ไปทำลายประตู โอเค ติด C4 ครับ จังหวะนี้ติด C4 ติดเลย เราต้องจัดการ คนปืนนะฮะ ซึ่งเราไปตรงๆไม่ได้เราต้องอ้อมไปเอาศัตรูเหรอโอ้โหอยู่ใกล้ตัว เฮ้ยมึงหลบได้ไงวะกูไม่อยากจะเชื่อเฮ้ยอะไรวะ โอ้ยากูตายเย้กูตายเย้กูตายแดงเถือกเลย เอาดิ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  เอาดิ มึงปีนเข้ามาทำไม จังหวะนี้ เราติด C4 แล้ว3 2 1กด ตูมโอเค เปิดประตูได้แล้วเข้าไป อ้อมันอ้อมัน จังหวะนี้ระยะประชิด ต้อง AK กาดแหลก เอาเมื่อกี้บัก โอเคกูใช้คลังพวกมึงเนี่ย โอเคมา ตายใส่พวกก้อนเนื้อ มาดิ เอาดิมา ตายซะ เอาดิ เอาดิ เอาไอ้ โอ้ปืนร้อนปืนร้อนปืนร้อน ระบายความร้อนก่อนระบายความร้อนก่อนเอาเล็งมามันเล็งที่กูแล้ว เอาเอ้ยเอา cutscene พอดีเกือบแล้ว เฮ้ยชิบหาย Walker ลบโอ้ยโอ้โห โอ้โห หัววิ่งเลยวิ่งเลย เอา โอ้ยไอเฮลิคอปเตอร์นี่แม่งเฮ้ยโอ้เพื่อนมี RPG ยิงเลยเพื่อนยิงเลย ยิงซะโอ้ยโอ้ไอหาลากไอ้ เฮ้ยมึงอย่า ไอ้เหี้ยเพื่อนกูไอ้สัตว์เอ้ย ฉาก slow เล็งเหนือหัวแตกสวย โอเค Walker ไปเก็บ RPG เร็ว สวยงามเก็บ RPG กูสานต่อหน้าที่ของมึงเองเพื่อน ยิงเข้าไป เอีย เอีย สวยงามโอเค จัดการจัดการ โอ้โห โอเค เขาบอกว่าทีมช่วยเหลือกำลังจะมาครับแค่เราต้องถ่วงตรงนี้ไว้ ถ่วงตรงนี้ไว้ก่อน ไม่รู้จะถ่วงได้เปล่ามันอยู่ระยะประชิดเลยอะโอ้ยตายแล้ว โอเคจังหวะนี้ต้อง AK AK อยู่ไหน AK โอ้ยเอาข้างตัวข้างตัวข้างตัวสวย ตรงนี้ตรงนี้สวย โอ้โหรถถังมาไหวไหมเนี่ย เราไม่มีจรวดนะจรวดกูใช้หมดแล้วโอ้ยตายแล้ว ยิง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  โอ้ยเร็ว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  เพื่อนอยู่ไหนวะโอ้ยข้างบนข้างบนสวย โอเค สวยเอ้าเฮ้ย อ๋อกองทัพอากาศมาช่วยครับ โอเคเฮลิคอปเตอร์มาโอ้โห โอ้โห ไงพวกมึงมาช้าจังวะ โอ้โห ไงอยากกลับบ้านเหรอ โอเค รับพวกได้แล้วทีมช่วยเหลือมาช่วยเรียบร้อยแล้วครับ เสร็จไปแล้วภารกิจหนึ่งโอ้ แค่ part แรกก็สนุกขนาดนี้เลย มา โอ้ โอเค วู้เสร็จไปแล้วภารกิจคือครับ โอ้โห มาสะใจมาก โอเค ก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชมด้วยนะครับผมนะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Modern Combat 3 นะฮะ โอเค ก็ถือว่าเป็นเกมที่สนุกอย่างหนึ่งเลยนะฮะ ถ้าใครอยากเล่นก็ไปโหลดใน Play Store นะ ราคาไม่ถึง 200 บาทนะ มา ก็อย่างที่มันคือ อย่างที่บอกครับ สนุกมากเกมปี 2011 อ่ะ อย่างผมไม่รู้จะพูดยังไง อ่ะ ก็ขอบคุณมากที่รับชมนะ ถ้าใครชอบมากดไลค์ กดแชร์ หรือกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไป บาย